ตอนนี้เราอยู่โซนที่2นะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะ เดี๋ยวเราจะพาชมด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง นี่คือบรรยากาศของตลาดน้ำวัดตะเคียนนะ ด้านนี้ขายเสื้อผ้า ด้านนี้จะเป็นของกินทั้งหมดนะครับ จะพาไปชม ขนมไทยโบราณตายาย กำลังทำอยู่เลยครับ แม่สละหมี่กรอบสูตร ขนมตาลแม่ซ้อน ขนมไทยแม่สมบูรณ์ ยำลูกชิ้น ขนมเค้กสี่รสพิจิตร ร้านป้าซับแกงโบราณ ร้านขนมไทย สิริจันทร์ ห่อหมกหม้อดิน ห่อหมกยกหม้อ ทอดมันหน่อกะลา ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง ป้ามะลิน้ำปั่น โซนนี้จะเป็นโซนขายพวกต้นไม้ดอกไม้นะครับ วุ้นหมี่ไส้ลาวาสาหร่ายพวงองุ่น ด้านนู้นขนมกุ้ยช่ายนะใกล้ๆ ด้านนี้โซนขายข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามทูลแสง ส่วนที่เห็นที่อยู่ข้างหน้านี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชื่อดัง ที่อยู่วัดตะเคียน แคบหมูร้านคำตลาดน้ำวัดตะเคียน แคบหมูที่อยู่ด้านในครับ ด้านหน้าเป็นข้าวเกรียบ ร้านคนเอาถ่าน ร้านนี้จะขายพวกไส้กรอกอีสานนะ เกี่ยวแล้ว ด้านนี้จะส่วนในส่วนของพวกขายผักนะขายปลาส้มอย่างเงี้ย ผักต่างๆมีเพียบเลยครับเริ่มต้นที่10 บาทนะ แพงสุดก็20 บาท 30 บาทก็มีด้วย ด้านนี้ขายเป็ดขายไข่ไก่ ขายขนมสอดไส้ ข้าวต้มมัดขนมกล้วยขนมตาลมีผัดไทย
รู้อีกโอ้
มีเป็ดย่าง
งานมีเยอะแล้ว
มีไก่ต้มน้ำปลานะครับเจปู แล้วก็กาแฟโบราณมี คุณตากำลังชงกาแฟอยู่ตรงโน้น วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับกลับบ้านแล้ว ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ แนะนำติชมกันได้นะครับสวัสดีตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ